เสร็จแล้วนะผัดแบบว่า <laughs> น้ำตาลปี๊บ เห็นไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราใส่มะเขือลงไป ใส่มะเขือลงไปเลย โอ้ย มีมะเขือหน่อยนึงค่ะ โอเค ปรุงไปเลย แต่ตอนสุดท้ายเราใส่นั่น แค่นั้นแหละ มีแค่ผักที่เรามีกิน ใส่ผักลงไป โอ้ย ทำไมโอ้ยเนาะ ใส่ผักลงไป แต่แค่นี้เราแกงเขียวหวานเนาะ ทำกินเองที่เมืองนอกมันก็ประมาณนี้ มีแค่นี้ก็ใส่ มีมะเขือหน่อยก็ใส่นะ โอ้ต้มเละเกินไปพอแล้ว <laughs> ผ่าเลยจะเละก็ตักขนมจีนให้ดูเมื่อกี้ฝนมันตก โอเค จะมาตักขนมจีนราดให้ดูเลยค่ะสงบนิ่งไปแล้ว ว่าจะไปตักข้างนอกให้ดูโอ้ยอร่อยอร่อยเลยเนี่ย เฮ้ย ก็โยนขนมจีนลงไปนี่ ไม่กลัวท้องเสียเลยถูกน้ำฝนขยับเข้ามานิดนึงโอ้ยเนาะ โชว์ขนมจีนฝนมันตก ฝนก็ตก แล้วขนมจีนเห็นไหมคะ มันโอ้ยมันไม่เห็น โอ้ยเนาะ จะขายขนมจีนสักหน่อยฝนมันมาตก โอ้ my god เราไปตักข้างในบ้านดีไหมคะโอ้ยเนาะ อย่าทำอย่างนี้กับ โอ้ my god ขนมจีนร้อนค่ะ ฝนก็ตก เอารีบตักรีบกลับขายหมดแล้วก็จะกลับขายหมดแล้วก็จะไปแล้วนี่ค่ะ <laughs> ถ้าไม่อยู่แล้ว โอ้ my god โอ้ย จะไม่อ้วนได้ไงมันตึงๆเลย ไม่โชค ดูค่ะขนมจีน มาดูใกล้ๆไหมคะฝนก็ตก <laughs> โอ้ยขายละ ขายบ่ได้เลยนี่ขายบ่ได้ละไปเราจะเข้าไปแล้วค่ะ <laughs> คือในแล้วเนี่ยจริงนะสมัยก่อนเราตรงน้ำฝนกินนะค่ะ เรื่องแท้ แม่โชคก็แบบเต็มที่กับ ทุกอย่างค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเสร็จแล้ว <laughs> ฝนก็ตก เสร็จแล้วค่ะ โอ้ my god นี่ค่ะมีแค่นี้แหละ แมวโอ้ยเนาะ บรรยากาศ ขนมจีนตอนฝนตก รถบัสมาพอดีคนเลิกงาน <laughs> เมื่อวานนี้ฟ้าร้องด้วยนะคะเมื่อวานนะ แม่โชคก็อยู่ในบ้าน เอาพริก เอากี่บาทขายหมดแล้วก็จะกลับบ้านแล้วฝนตกแล้วค่ะ เว้ยเนาะ แฟนกินได้นะมันไม่ค่อยเผ็ดหรอกแกงเขียวหวาน ซื้อแบบสำเร็จอ่ะแค่อุ่นแล้วก็ได้กินเลยเขากินไปก่อนไม่ใช่ว่าแม่โชคช้า ไปกินอยู่ตรงนี้แล้วโอ๊ยฝนมาแล้วกินข้างในบ้านเนาะตรงนี้ราคา แค่ฝนมันตก แม่โชคตำไปลูกด้วยอะค่ะ แต่เผ็ดเผ็ด <laughs> แต่ตำให้ลูกกินได้อย่างเงี้ยค่ะ ตำบักเล่นจนแหลกมาม่าโอ้ยแต่แซ่บแซ่บนะ ตำใส่กะปิด้วยใส่ปลาร้านิดนึง น้ำมะขามเปียกด้วยมันอร่อย แต่มันเผ็ดนะพริกแห้งกับพริกสด โอ้ my god <laughs> ตำไปต้อนลูกนะ ตัวเองก็กินด้วย ลูกก็จะได้ประหยัด เขาก็ทำไม่เป็นหรอกส้มตำเขาก็ทำเป็นอยู่แต่ว่า มันอยู่บ้านกับเพื่อนไงแบบมันไม่ได้เลยเป็นบ้านของตัวเอง